สวัสดีครับทุกท่านครับ อันนี้เป็นเว็บนะครับของ V-Net เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะครับ อาเซียน นะครับ v i นะครับ iec dot com ตัวนี้นะครับ เข้ามาแทนเวอร์ชันเก่านะครับ V-Net ตัวเก่า ปัจจุบันเปลี่ยนเป็น สองจุดศูนย์ ใส่ password ตามเดิมนะครับ username ตามเดิม กด login เข้ามาครับ เราจะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ เราเข้ามาดู นะครับ สามารถ shortcut มาที่ตรง Cloud ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ Cloud Platform นะครับ ซึ่งอยู่ด้านล่างนี้ก็ได้ กดเข้ามาเลยอย่างนี้ก็ได้นะครับ อ่า นี่ก็จะมีทั้ง Backup หนึ่ง Backup สอง นะครับ อันนี้ออนไลน์คืออันนี้ นะครับ เราก็กดที่ Browser ตรงนี้ หรือกดคลิกที่ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ก็จะได้ขึ้น Dashboard เหมือนเดิมนะครับ นะครับ แล้วก็กดภาพรวมนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นประปาออนไลน์ก็จะเห็น นะครับการทำงานนะครับ ผมปิดเสียงก่อน ครับก็จะเห็นการทำงานของ ตัว ระดับน้ำนะฮะ <coughs> ระดับน้ำตรงนี้เราสามารถคลิกตรงนี้นะครับ ดูเป็นแบบ ตัวเลขก็ได้นะครับ หรือจะนะครับ เลือกดูระดับน้ำในถัง หรือจะดูอะไรก็ได้นะครับ หรือเราจะดูเป็นแบบ แรงดันปริมาณน้ำอ่าอย่างนี้เราดูแบบกราฟคลิกตรงนี้ก็ได้ นะครับ นี่คือแรงดันน้ำนะครับที่ อันนี้ปริมาณน้ำที่ชุมชนเจริญพรนะครับเราก็สามารถคลิกตรงนี้นะครับ นะครับ แล้วก็กด นะครับเลือกนะครับได้นะครับ อันนี้ก็ จะดูดูถังสูงอย่างนี้ก็ได้กด อันนี้ก็จะดูนะครับได้เหมือนกันเนี่ยตรงนี้ก็คือการทำงานได้ปกตินะครับ อันนี้ก็คือกระแสไฟฟ้าเนาะ แรงดันท่อนะครับที่ค้างอยู่ ศูนย์จุดศูนย์สาม บาร์นะครับ อันนี้ระบบนี้ใช้งานมาแล้วเข้าปีที่สามแล้วครับ อันนี้ก็จะมีถังสูงนะครับ เจริญพรนะครับ ต่ำกว่าท่านก็สามารถ ก็สามารถ confirm ได้นะครับ confirm เช็คได้นะครับ ตรงนี้หมั่น confirm นะครับ เพราะว่าข้อความขึ้นเยอะมากนะครับ ได้เหมือนกันเหมือนปกตินะครับ กด Home นะครับ ท่านสามารถมาดูการตั้งค่า ของการจัดการประปาชุมชนแบบออนไลน์ได้ว่าเท่าไหร่ อันนี้ค่าต่างๆก็คงอยู่ใน สถานะเดิมนะครับ อย่างเช่น กระแสไฟฟ้าสูงสุดกี่แอมแปร์นะฮะ ต่ำสุดกี่แอมแปร์นะครับ แล้วก็ค่าคลอรีนไม่ควรจะเกินเท่าไหร่ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะ ไม่ต่ำกว่าเท่าไหร่นะ ค่าความเป็นกรดนะ อันนี้ก็คือตัวแปรเดิมนะครับ อยู่เหมือนเดิมนะครับ ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ สั่งการด้วยมือนะครับ ก็ตอนนี้อยู่ในโหมดของ manual นะครับ ที่ปั๊มติดที่จตุรคามนะครับ ตัวโรงกรองสองเป็น manual เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัว โรงกรองหนึ่งเป็น auto นะครับ รู้ได้อย่างไรก็คือมาดูคำสั่งอัตโนมัติตรงนี้นะครับ อ่าอยู่ในโหมด auto อยู่นะครับ ก็ ก็ยังไม่ได้เลือกปั๊มนะว่าจะใช้ตัวไหนนะ ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้ จริง ๆ แล้วโหมดนี้ควรจะเลือกใช้ว่าคุณจะใช้ปั๊มตัวไหน อันนี้น้ำเต็มถัง นะครับ น้ำใสใต้ดินเต็มเต็มทั้งคู่นะ คุณอาจจะ ปั๊มนี้คุณก็อาจจะเลือกโหมดอัตโนมัตินะครับ ตรงนี้ นะครับ แล้วคุณก็จะต้องเลือกปั๊มนะ ผมไม่แน่ใจว่าทำไมถึงไม่ ไม่ได้เลือกปั๊มนะครับ อย่างเงี้ยลงกอง นะครับ อันนี้ต้องไปดูเองนะครับ ว่าเอ๊ะ ทำไมถึงไม่ได้ใช้นะครับเนี่ยฮะ ปั๊มปั๊มดิบนะครับจตุรคามเนี่ยน่าจะอยู่ในโหมด manual อยู่ เวลาผมกด auto เนี่ยมันก็จะถูกเด้งเป็น manual นะ อันนี้ต้องไปกลับไปดูนะครับ อ่านี่คุณจะต้องเลือกปั๊มอีกอะผมไม่รู้ว่าคุณจะเลือกปั๊มตัวไหนนะ คุณต้องเลือกปั๊มเองเพราะว่าที่หน้างานไม่รู้ว่าปั๊มไหนที่ใช้ได้อยู่นะครับ คุณต้องเลือกใช้นะครับให้ถูกนะครับ อันนี้ไม่ได้เลือกใช้นะครับ อ่านะครับอันนี้ก็เด้งคืนแล้วนะครับ ต้องไปเช็คนะครับใช้งานได้ปกติ แต่ว่าต้องเข้าเว็บใหม่นะครับ ตัวนี้ครับ อ่า อันนี้คือกราฟนะครับ ข้อมูลต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็น device ต่างๆ อันนี้ก็มาดูว่า ตัวกราฟไหนบ้าง อันนี้ก็มันเช็คมาเป็น โรงสูบน้ำเนาะอ่าอันนี้ขึ้นโรงสูบน้ำน่าจะติด พารามิเตอร์บางตัวนะครับ อันนี้เดี๋ยวค่อยๆมาดูกันให้นะครับ แต่ทั้งหมดนี้ทำงานได้ปกติแล้วนะครับ อันนี้ก็ดูแบบกราฟนะครับ คลิกตัวนี้มาดูได้นะครับ อันนี้ไม่มี Data แสดงว่ายังข้อมูลบางส่วน นะครับไม่ได้เข้ามาดูแบบกราฟย้อนหลัง นะครับ อันนี้ก็เช็คได้นะครับ อันนี้ลงกรองนะเข้าใจว่าข้อมูลลงกรองไม่มาเนาะลงกรองที่ ถังเจริญพรเนาะข้อมูลไม่เข้ามาว่าเกิดจากอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะช่วยไปดูให้นะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยผมเช็คแล้วนะครับ Device Manager ตรงนี้นะครับ ผมเข้ามาดูตรงนี้ นะครับตัว IoT นะครับ IoT ทั้งเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามทำงานปกติ เดี๋ยวผมมาดูให้ว่าไอ้ตรงชุมชนเจริญพรเนี่ยทำไม Data นะครับมันถึงไม่เข้ามา ถ้าท่านเข้ามาหน้านี้ท่านสามารถกดรูปเฟืองตรงนี้ แล้วมา Classic Mode นะครับ อ่าอันนี้ก็คือข้อมูลได้นะ อันนี้ฮะ อ่า pressure นะครับตรงอันนี้ pressure น้ำอยู่ที่ตรงนี้ level sensor นะครับอยู่ที่ตรงนี้อ่าก็ปกติ นะครับ หนึ่งจุดห้า นะครับ อันนี้ ตั้งสูงอยู่ที่ สองจุดแปด เมตรนะครับ พี แอล ซี Input ก็ทำงานได้ปกตินะครับ อันนี้ไม่น่าไม่น่ามีประเด็นอะไร นะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีประเด็นอะไรลอง force synchronize อีกทีหนึ่งนะครับ นะครับ อันนี้ก็ ทีนี้เรากลับมาดูที่ตัว Data Monitoring Cloud นะครับ อ่า ก็ทำงานปกตินะผมว่านะครับ เดี๋ยว เราขอดูย่อส่วนนะครับ ลองมาดูที่ภาพรวมก่อน เอ่อ ถ้าดูภาพรวมเนี่ยก็ขึ้นแสดงว่า อันนี้น่าจะขึ้นเกี่ยวกับ โรงบำบัดน้ำนะ ถ้าขึ้นแบบนี้โรงบำบัดน้ำนะครับ อ่า เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ ว่ามันเป็นที่ตรงไหน อ่า เดี๋ยวปิดเสียงก่อน อ่า โรงบำบัดน้ำน่าจะเป็นโรงกรองหนึ่งสองเมื่อกี้นะครับ กดตรงรูปตรงนี้นะครับ เข้ามาดูที่ตัว กดแล้วก็เข้ามาที่ Classic Mode เนี่ย ต้องมีตัวแปรบางตัว อันนี้คือ พี แอล ซี ทำงาน เออ นี่ขึ้นเขียวก็ทำงานนะครับ โรงกรองสี่ อันนี้ก็ทำงาน ทางใต้ดินก็ทำงานนะครับ โรงกรองนี้ก็ทำงาน ปั๊มนะครับ ทำงาน อ่า อันนี้ อ่า อันนี้ก็จะเป็นโรงกรองสอง แสดงว่า โรงกรองสองตัวนี้มันจะมีกล่อง Wi-Fi อยู่ ไม่แน่ใจว่า ไอตัวโรงกรองสองเนี่ยน่าจะต้องเข้าไปดูนะครับ ว่ามันจะมีกล่องสีดำเป็นเสาอากาศโผล่ออกมาเนี่ย มันทำงานไหม พี แอล ซี มันดับไปไหมนะครับ อันนี้ก็น่าจะปกติอยู่นะครับ ยกเว้น โรงกรองสองนะครับ อันนี้มีปัญหานะครับ โรงกรอง โรงกรองจะมีหนึ่งกับสอง โรงกรองหนึ่งจะมีปั๊มสี่ตัว โรงกรองสองจะเป็นปั๊มเล็กๆนะครับ ที่อยู่ห้องกับห้องควบคุม อันนี้ เข้าไปดูกล่องพวกนี้อีกทีนะครับ อ่า น่าจะประมาณนี้นะครับ อ่า แล้วผมดูฟังก์ชันแล้วนะครับ ก็ทำงานได้ปกติ Ethernet ตัวนี้ ก็ยังอยู่ตามเดิมนะ ไอ พี ตัวนี้นะครับ ก็ยังอยู่ตามเดิมนะครับ อันนี้เดี๋ยวลอง force synchronize ไปก่อน นะครับ save นะครับ แล้วก็ synchronize นะครับ อันนี้ก็ยังใช้งานได้ยกเว้นลงลงกองตำแหน่งลงกองสองนะครับ มีปัญหา ซึ่งข้อความก็จะมาฟ้องเหมือนเราดูภาพรวมนะครับ ข้อความจะฟ้องด้านบนเนี่ย อันนี้ท่าน ปิดไปก่อนนะครับ ปิดไปก่อนนะครับ แล้วก็หมายถึงจุดนี้ครับ หมายถึงจุดที่มีปัญหาคือจุดนี้ ก็คือเนี่ยไอ้สองอันนี้นะครับ สองอันนี้มีปัญหาอยู่นะ ต้องไปเช็คดูว่าไฟเข้าออกปกติไหมนู่นนี่นั่นไฟดงไฟดับอะไรไหมตรงนี้พรุ่งนี้ลองเช็คดูอีกทีนะครับ ก็ทุกอย่างก็ ก็สมบูรณ์นะครับ ยกเว้นจุดนี้จุดเดียวนะครับ อ่า สวัสดีครับ